สวัสดีอีกหนึ่งรอบนะฮะเดี๋ยววันนี้ เราจะพามาดูรถ 20 นิ้วพับได้ หรือพับไม่ได้ เป็นแบรนด์มาเป็น โฮโมอลูมิเนียมเหล็กนะฮะเป็นแบรนด์ที่ยอดนิยมบ้างอะไรบ้างนะ
อารู ครับ อืม
เดี๋ยวมาดูกัน
ครับ
อันนี้ก็เป็นขาไก่เบอร์ดี้เนาะ
อ่า
อันนี้เนี่ย ตอนนี้ ฮิตอยู่ไหม
ก็ฮิตตามกลุ่ม
คิดว่า ผมว่านะ
ผมนิยม
ไอการที่ฮิตไม่ฮิตเนี่ยมันมองง่ายนิดเดียวคุณไปมองอะไรเยอะแค่นั้นเอง
อ่ะ อ
แล้วความรู้สึกของคุณเนี่ย
๋อ ใช่ใช่ใช่เหมือนผมมองโดนนอกเรื่องเลยนะ แม่งดูพาร์ทตอนเนี้ย
ก็รู้สึกว่าพระฮิต
ไม่ เออไม่
แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่เราอะแค่มองมานานแล้วนะฮะ
มันก็มีมานานแล้ว ครับ
อันเนี้ยพักไม่ใช่หรอกที่พูดเนี่ยรู้สึกด้วยตัวเองไงเราไม่ได้เห็นกลุ่มขาไก่มายาน
สมัยก่อน สมัยก่อนแกอินใช่ไหม
อิน
อินรถพับเทิร์นเทค
รถครับ
ดาวฮอนอะไรก็ว่ากันไป
อะไรเงี้ย แล้วมันก็แลรู้สึกแบบเฮ้ยมันแลฮิตจังแต่จริงๆแล้วว่าใจอ่ะมันทำให้ฮิตเอง
เบื่อเบื่อเบื่อ แล้วก็มาติด
เบอร์ดี้วัน
ครับเปอร์โย
เปอร์โย อันนี้ก็เป็นเบอร์ดี้แล้วก็เปอร์โย
เบอร์ดี้ เปอร์โยครับผม
ของพวกนี้เนี่ยนะผมบอกได้เลยนะซื้อไปนะรถพวกนี้ซื้อไปนะ ไม่ต้องปั่นก็ได้ซื้อไปเก็บก็ได้
อืม ครับ
ราคาไม่ตกหรอก
ที่สำคัญข้อดีของขาไก่นะ
อืม
ผมลองเอาไปใช้งานแล้วนะ
อ่า
ตรงเนี้ยมันช่วยซับแรงมากดีมาก
ใช่ใช่อย่างคนเป็นแบบเขาระบบข้อมืออ่ะ
เนี่ยอย่างผมเนี่ยไปผ่าตัดมา
อ่าอ่า
ผมไปผ่าตัดมาแล้วทีนี้เวลาปั่นจักรยานมากระแทกเนาะจับ
อ่า
ถ้ามีโช้คเนี่ยมันช่วยได้เยอะเลย
อ่าใช่ใช่แล้วมือไปทำอะไรมามือขวาเนี่ยถึงต้องผ่าตัด
จริงๆเป็นเรื่องจริง ล้วงเยอะ
ใช้งานขนาดนั้นเลยเหรออ๋อนะแล้วก็
อืม ล้วงไขมันตอนนี้ผมแบบว่าผมตักไขมันล้างแอร์หรืออะไรเงี้ยมันเยอะไง
อ๋อ อ่า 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 เอามา ยี่ห้อ
รุด
ขวัญใจ
รุดเล็ก
ใช่รุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะจะเป็นสีขาวสีบอลราคาก็ 5,000 6,000
ครับ
4,000 กว่าบาทก็มีแล้วแต่สภาพแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ปีเนาะ
อืมอืม อืมอืม
แล้วก็มาเป็น ไฟฟ้า
ฟ้า
พวกนี้ก็น่าจะเป็นสัก16 นิ้ว
อ่า
นะ เฮ้ย ซีตองนี่ทำไฟฟ้าด้วยเหรอหรือว่าเขามาใส่เอง
ทำ
ทำนะ
เออลองดูดุมดิสังเกตดุม
อ่า มาแล้วก็มาเป็นพับ
อ่า ดาฮอน
อันนี้ก็จะเป็นบอร์ดวอล์กอันนี้ก็เป็นอีโก้
ครับ
แล้วก็เป็นบอร์ดวอล์กแล้วก็เป็นอีโก้คณะจะไม่รุ่นนั้นจะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่
อ๋อ
แต่ดีนะ
ดีเหรอ
ใช่เพราะว่าอย่างที่ผมบอกเลยแบบขี่ไปขี่มาแล้วผมไม่สนใจอะไรเลยนะ
แยกไม่ออกเลย
เออ นะ
จบเลย
จบเลย
<laughs> เฮียคำพูดอะไรวะเนี่ยคำพูดนี้แบบว่าชัดเจนมากเลย
คือผลสุดท้ายอ่ะ แม่งอยู่ที่กำลังเราอ่ะ
อ๋อ
แล้วถ้าเราปั่นคนเดียวเนี่ย เราก็จะไม่ได้ไปสนใจคนอื่น
ไม่ได้อินกับคนนี้เลย
ปั่นอะไรก็ได้ นึกออกใช่ป่ะแต่เมื่อไหร่ที่แบบเราไปปั่นกับเพื่อนกับ
อ่าอ่า
คนหมู่มากอ่ะเราจะมองเฮ้ยเขาใช้ยี่ห้ออะไรวะ
อ่า อ่าอินอินอินโอ
ใช้รุ่นอะไรวะ อิน้
เราต้องมีเหมือนเขา
ผมถึงบอกว่า คุณมีใจแค่ปั่นก่อน
อ่า
แล้วลองปั่นก่อน ว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราเลือกมาเนี่ยมันชอบหรือไม่ชอบ นะ
หรืองี้ก็ได้ ซื้อจากที่นี่ไปอ่ะ
ซื้อจากที่นี่ไป5 คันทำไม
เปิดบิลแรก
เปิดบิลแรก5 คัน
ราคาส่งเลย
ราคาส่ง
ปุ๊บเบื่อเมื่อไหร่
เบื่อเมื่อไหร่เอามาคืนประสบการณ์ของผมเคยซื้อจากที่นี่ไป Dahon Curve
Curve
รู้สึกซื้อไป 6,000
มันมี curve นี่มันพูดถึงว่า curve มันขึ้นลงใช่ไหม่
ใช มันเป็นอย่างนี้ ซื้อไป 6,900 7,000
ตอนแรกมันอินอยู่กำลังซึ่ง
นอกเรื่องแล้วผมก็มาเปลี่ยนเป็น120กับพี่แลน
อ๋อ
พี่แลนก็บอกไม่เป็นไรถือว่าเช่าขี่ไปแล้วกัน
อ๋อ
เท่ากับเขาซื้อผมคืนเนี่ย วันนั้น
บวกลบหลัก ร้อยนะ
รู้สึกเขาขอไป500อ่ะแต่ขี่ไป2 เดือนอ่ะ
ไอ เช่าขี่อ่ะ
เช่าขี่
ตกวันเท่าไหร่วันเนี้ย
แต่ว่าอันนี้ในกรณีที่ผม
500 หาร60 วัน
แต่อันนี้ในกรณีที่ผมซื้อแล้ว เอามาให้เขาแล้วเอาไป turn คันใหม่ไงเขาก็เลยคิดแค่500
ครับ 500
วันละ10 บาทไม่ถึงด้วย
หารเท่าไหร่นะ 60 วัน
หาร 60 วันวันละ9 บาท
8.33
ครับแต่นี้นี่ในกรณีที่ turn นะ คือเหมือนกับว่าอ้าวผมเอามาวางตรงนี้แล้วผมอยากได้คันนู้นแล้วเขาก็จะตีว่าคันนี้ผมขอลดไปสัก500แล้วกัน เขาจำได้ทุกคันแปลกว่า ลูกค้าเขาซื้อไปกี่บาท
ความจำดีมากเลย
นะ
ใครเป็นหนี้อยู่มาใช้หนี้กัน
บอกคุณ
อ๋อบอก
อ้าวสปีดนอกเรื่องนะเมโทร แล้วก็ มิวนี่ดีนะ
อ่า
ถ้าให้ผมเลือก Dahon อีกทีนะผมเลือกมิว
อืม
จบทั้งมัน อันนี้ก็เป็น Impulse แล้วก็เป็น Boardwalk แล้วก็เป็น Route นะฮะ Route นี้ใครปั่นขึ้นเขานี่โคตรแจ๋ว
อืม
ลองไปหมดแล้วข้างนอกก็จะมีล้อ14 12 นิ้วอะไรเนี่ยมีแปลกๆเยอะๆแยะๆไปเลย
อ่ะ
นะฮะเดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่า
อันนั้นแม่บ้านนั้นน่ะ
แม่บ้าน โอ้ แม่บ้านเนี่ยมีเยอะ
แต่ปกติแล้วมันจะเป็น turn กอง
เป็นกอง
เป็นชั้น tower มัน
แสดงว่ามีคน
ไม่หายไปไหนหมดวะ
เหมาไป เหรอ
เออ
น่าจะเหมาไปนะ
เออแต่ก่อนมันมีแบบตรงนี้แบบ
เพราะว่าเขาคง
เป็นเวิ้งเลยอ่ะ
ไม่ได้สร้างโกดังเพิ่มหรอก
ไม่รู้จะซื้อมา เก็บไว้ทำไม เอาตรงไหนก่อน
นั่นแหละตรงนั้นแหละไล่มา
อ่ะ
อ๋อ แล้วพวกรถเล็กๆเนี่ยก็จะมาอยู่ตรงนี้เยอะ
อ่ะ
เนี่ยก็จะเป็นโครงเหล็กบ้าง
โครงหลีกนี่1,000 กว่าบาท
ใช่1,000 กว่าบาทใช่ไหม
อืม
เนี่ย เล่าประสบการณ์ให้ฟังขำมากไปสั่งจักรยานมาจากจีน ยี่ห้อหนึ่ง ดูในรูปสวยมากโอ้โหแม่งเกิด มีโช้คหน้าโช้คหลังด้วย เบรกดิสอีกต่างหาก เอามาปุ๊บนี่ขี่แบบงอกแงกงอกแงกอีกอัดอีกอัดอีกอัด จนต้องโยนทิ้งแล้วมาซื้อที่นี่
อ๋อ
ผมรวมค่าขนส่งไปเสร็จสรรพทั้งหมด 3,000 กว่าบาท
กล่าวว่ากูได้ของถูกแล้ว ของดีด้วย
คิดในใจเลยเดี๋ยวกูจะให้พี่เบนเอามาขี่ไว้ให้พี่โหน่งมาขี่ไว้
รีวิว
จะขายแหละ
แต่ขายละ
ผลสุดท้ายเลิกล้มไปเพราะว่า มันงอกแงกนะฮะ คืออย่าไปคิดว่ามือหนึ่งเนี่ยแล้วแบบโอ้
ประมาณ มันจะ
โหให้มาดีมากเลยนะ ไม่แย่มากเลย
ไอเดียมันเจิดมาก
เอามาดูต่อ กำลังจะบอกว่าของดีๆมีอยู่ใกล้ตัวมาดูก่อนอย่าเพิ่งไปคิดเยอะ พวกนี้1,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาท
พันต้น
มีหมดเลย
พันปลายๆผู้ผิด
อย่างแบนๆเนี่ยอย่างแบนๆอย่างเงี้ยน่าสักเท่าไหร่
น่าจะ2,000 กว่า
2,000 กว่านะ
ใช่ครับ2,000 กว่า 3,000
คือ ดีกว่าที่ผมเอามาเป็น10 เท่าอ่ะ
แต่มันไม่ได้
จะพูดไปเดี๋ยวเขาหาว่าอวย
ของใหม่ไง
ไม่ต้องก็ได้มั้ง
อันนี้เทิร์น
เอ้าทำไมมาอยู่ตรงนี้
ไม่มีที่เก็บ
ตรงนี้มีที่จอด นะ อันนี้ น่าจะทำสีว่ะ
ไม่ทำ
ไม่ทำใช่ไหม
ที่นี่มายังไงไปอย่างนั้น
อ๋อ นี่ พูดถึงตอนหลังอยากเอารถพวกนี้ไปปั้นนะ
จีออส ลองดูสิ
แต่ว่า
ไม่ยากต่อไปก็ประจำอยู่แล้วเดี๋ยวเปิดร้านอยู่นั่นก็เอานี้ไปทำ
เอา <laughs> หลุย
จีออส
จีออสอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นดาฮอนป่ะ
น่าจะประมาณนั้นแหละ
อันนี้อะไร
แต่สวยเนาะ เวไงอะไรนะใจอ้อนเนี่ยใจน่ะเอาที่มัน อยู่ตรงนั้นไง
อะไรนะ
อาเวไง
ฮาฟเวย์
มี3 คันแล้วเนี่ย
มี3 คันแล้วแต่อันนี้โหทุกคันนู้นไม่ได้ไหนๆหิ้วแล้วหิ้วนู้นไม่ได้
อันนั้นใหม่กว่า
เฮ้ย อันนี้ ไอที่มันเป็นใบมีดปะเนี่ย
เทิร์น
มันเป็นใบมีดปะเนี่ย มินิเวโร่ที่มันเป็นแบบ อันนี้
แฟต
fat bike แท้ๆเลย ตอนแรกอ่ะผมไม่เคยขี่อ่ะคิดว่ารถ โอ้โหคงแม่งคงจะต้องปั่นเหนื่อยแน่เลยว่ะ
เออ
แต่จริงๆแล้วนะโอ้โหแม่งปั่นเบากว่ารถไอ้พวกนี้อีกนะ
ครับ
ก็สรุปง่ายๆนะครับ ง่ายๆเลย คุณอย่ามาฟังพวกผมโม้เยอะ คุณมาสักครั้งเถอะ ผมขอร้องเลยดีกว่า มีโอกาสมานะมา บางคนอยู่ต่างจังหวัดขับรถมาเลือก เองมันกว่าเยอะ
เออ
แต่ดูในคลิปอะดูในประกอบทำให้แบบรู้สึกแบบเฮ้ยตื่นเต้น
อ่า
แต่ผมก็อยากให้มาลามาเสร็จเนี่ยมารู้จักกับพี่แลน ว่าเขาเป็นคนง่ายๆ ได้ก็ได้
อืม
ไม่ได้ก็ไม่ได้อยากขอต่อถ้าเขาลดได้เขาลด
อืม อืม
ขออันนู้นได้ เขาให้ได้เขาก็ให้ขอแถมนิดขอแถมหน่อยบางทีนะมาซื้อจักรยานนะขอแถมหม้อนะเขาอาจจะให้ก็ได้นะ
ได้มากกว่า อ๋อ
หม้อก็ยังมีอยู่
อ๋อ หม้ออยู่
มา
ไหนหม้ออยู่ตรงไหน
สมมุติมาไกลๆอ่ะมาบอกเขาบอกขอค่าน้ำมันสัก500เขาคงให้อ่ะหมายถึงแบบขอค่ารถจักรยานอ่ะ
ค่ารถราคา
ไม่ใช่มาขอพี่แดงขอค่าน้ำมัน500ไม่ใช่
อ๋อ
นะ
ไหนหม้ออยู่ตรงไหน ล้อก็มีนะ บันไดก็มาขาตั้ง นี่นะตรงนี้นะ
เนี่ยหม้ออย่างเงี้ยอย่างที่ผมบอกเนี่ย กิโลเท่าไหร่นะ250
โลสอง
จานโหน่งเราไงซื้อสะสมไปเพียบเลย
ขีดละขีดเท่าไหร่นะขีดละ
ก็ตีไป25 บาท
ขีดละ25
กิโล250ใบหนึ่งเนี่ย200กว่าบาท
ครับ ประมาณนี้
นี่มีหมกไว้เยอะนะไอ้คำว่าหมกของผมไม่ใช่แบบทับถมนะต้องบอกก่อนนะคือมันเยอะอะมันเยอะจนแบบ
มันไม่รู้จะเก็บยังไงอะ
เนี่ยเห็นไหมวางทับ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 ไว้อย่างเงี้ย
นายไปพาไปดูไอ้ ไฟฟ้าพอหน่อยไป
อันไหนพักนี้เขาอินไฟฟ้าไง
พี่ดันบอกว่าให้เอาไปหน่อย
ไหน
ไอ้นี่ไง
เอาไปทำเหรอ
เอาไปทำไง
มาเนี่ยเอาต้องมา
เอาไปทำแล้วก็เอาไปขาย
มาเดี๋ยวผมบอกความลับของ พี่เบนสักอย่างนะฮะครั้งที่แล้วเขาก็ เอาไปหนึ่งจุ่มนะครับตอนครั้งนี้ต้องใช้คำว่าจุ่มเขากำลังฮิต เขาก็ เอาไปหนึ่งจุ่มแล้วเขาก็ เอาไปทำสกูตเตอร์พี่เบนเสร็จสับแล้วทำไปกี่บาทครั้งที่แล้ว บอกหน่อยดิ
ค่าแบตก็3,000อ่ะเฉพาะค่าแบตนะ
เหรอ
อะแดปเตอร์อีก100
เหรอ คือแบตใช้ไม่ได้เลยเหรอ
แบตเสียเซลล์มันเสียไป
อ๋อ
เซลล์นึง
แล้วก็ไป search หาเอา
ใช่เราก็ไปดูสเปคว่าตัวนี้มันกี่มิลลิแอม
เออ
แต่ผมซื้อผิดสเปคมาเพราะ
อ้าว
ว่ามันจะยาวใช่ปะแบตมันมีแบบ เขาเรียกว่า สูงกับแบนกับยาวอ่ะถ้าสูงกับยาวมันก็จะสามารถใส่ได้เลยแต่มันก็ modify เอา ต้องดูดี
ผลสุดท้ายแล้วซื้อพี่แลนไปเท่าไหร่ครับ 3,000 4,000เท่าไหร่
ๆอันนี้ถ้า
เท่าไหร่นะถ้าซื้อไปทำเอง
เพราะตัวนี้ก็น่าจะ4,000มั้ง
4,000
4,000ไม่รวมแบตนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่า ซื้อแบตด้วยนู่นนี่ก็ประมาณ 8-9 พันอ่ะ
สรุปง่ายๆคือ รอมาจิ้มแล้วให้พี่แลนทำดีกว่า จบเรื่อง
จะเอาไปทำเนี่ย
โอเค
อยู่ตรงไหนบ้างไหมเนี่ย นี่ไงอันนี้คันนึงอยู่กองอยู่ในนี้ไง
เนอะ
ไอ้เนี่ย ลื้อดิไป
มาหรือเลย อ้าว
นะ จบคลิปจะลื้อเอากลับ
ครับผม โอเคครับ